ไปมาค่ายดีกว่านี้ค่ะ โรคโควิดเนี่ยค่ะ
ครับผม เอาคือบอกว่ามันอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ในเซเว่นใช่ไหม
อะไรนี่มั่ง
จบข้าวเลยนั้นก็ไอ้ผมหมักแล้วเราผมให้หนุ่ยไอ้หนุ่ยเดี๋ยวอยู่ที่กันหม้อเลยกันนั่นดี อยู่เล่นกลางอ่ะ
จานยี่สิบห้าอันหกสิบ อันปูหมูยางหมูแดงค่ะ
ปูหมูย่างหมูแดง ปูหมูย่างหมูแดง
ก็จะ หกสิบร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบกับสี่สิบร้อยหกสิบค่ะ
ต้าไหวไร
ว่าโคมาบ่อยๆ นี่มันต้องใช้เวลานิดนึง พวกคำขับมาแวะมาหนังมั่ง
โอ้ แรกก้อนไม่รู้ใกล้ไม่รู้ใกล้ได้ไปเปื่อนไหม
เนี่ยสี่สิบ รับประกันเลยนะ ชิ้นไม่มีกรอบนี่จากว่าไม่คาได้เลยนะ นี่ค่ะใช้เพิ่มพิเศษเป็นไอไอไอนี่ไป เคี่ยวใช้เงา ปกติไม่มีลูกชิ้นเลยทำเองนะ ไม่ใช่โอ้แต่เฟ้งแล้วของนอกบ้านของใช้แต่คนน้อย
เหตุผลของการใช้ชื่อร้านแดกเส้นนะคะ คืออะไรคะ
เหตุผลของการใช้ชื่อแดกเส้นมันมันทำให้สะดุดสะดุดหูแล้วก็จดจำได้ง่ายอะค่ะ แล้วก็เป็นเป็นที่อะไรแบบ ออก แบกแนวไปหน่อยไม่ต้องมามีจงมีเจ๊อะไรประมาณนั้นบ้านเพราะบ้านเรามันประเภทเจ๊เยอะแล้วต้องหาอะไรที่มันสะดุดสะดุดคำเป็นคำที่สะดุด แล้วก็จดจำได้ง่ายอะค่ะ
และที่ขายตอนนี้มีช่วง
เมนูเมเมนูเมนูเรานี่เน้นคุณภาพเน้นสุขภาพค่ะจะไม่ใช้ผงชูรสไม่ใช้รสดีเลยค่ะ
ช่วงโควิดนี้มีโปรโมชั่นลดลูกค้ายังไงบ้างคะ
ช่วงโปรโมชั่นของช่วงโควิดนี้ก็จากปกติบะหมี่เกี๊ยวสี่สิบ เราขายเหลือชามละยี่สิบห้าบาทค่ะเพื่อที่ว่า เด็กนักลงนักเรียนอะไรประมาณนี้คนทำงานทั่วไปก็สามารถมา แวะชิมกันได้อิ่มท้องกันได้ด้วยราคายี่สิบห้าบาทค่ะ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ผลตอบรับตอนนี้ดีมากเลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่จัดโปรโมชั่นโควิดขึ้นมานี้โอเคเลย
ลูกค้า
ก็ขายดีมาก
ต่อวันประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ต่อวันตอนนี้จากวันหนึ่งประมาณพันห้าพันห้าตอนนี้ก็ขึ้นขึ้นขึ้นอัพมาประมาณวันละสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยก็เกือบสองพันแล้วค่ะ
ลูกค้าที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นกลุ่มกลุ่มไหนอะคะ
ลูกค้าจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ค่ะกลุ่มวัยกลางคนค่ะ